สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับวิศวกรทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเรื่องโยธากับอาจารย์เติ้ลค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งในการประเมินความแข็งแรงของโครงสร้างที่มีอยู่จริง นั่นคือ Structural Load Test หรือการทดสอบแบบให้ภาระค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องเน่และสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วิศวกรทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในฐานะเครื่องมือชี้ขาดขั้นสุดท้าย เพื่อพิสูจน์สมรรถนะของโครงสร้างโดยตรง ภายใต้สภาวะการใช้งานจริงกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่าเมื่อไหร่ที่เราควรพิจารณาใช้วิธีการนี้ อยากให้อาจารย์ช่วยทบทวนถึงสถานการณ์ที่จำเป็นต้องทำการทดสอบแบบให้ภาระหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ การทดสอบนี้มักจะเป็นทางเลือกสุดท้าย เมื่อการประเมินด้วยวิธีอื่นไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ โดยสถานการณ์หลักๆ ที่เป็นข้อบ่งชี้ประมาณ ห้า อย่างนะครับ มีดังนี้ อย่างแรก เมื่อผลการทดสอบกำลังอัดของตัวอย่างคอนกรีตที่หน้างาน ต่ำกว่าค่าที่กำหนดในแบบอย่างมีนัยสำคัญ สอง ก็เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานอาคาร ที่ทำให้น้ำหนักบรรทุกจล หรือ Live Load เพิ่มขึ้นเกินกว่าที่โครงสร้างเคยถูกออกแบบไว้ครับ สาม. เมื่อโครงสร้างแสดงอาการวิบัติที่มองเห็นได้เช่น การแอ่นตัวที่มากผิดปกติ หรือมีรอยร้าวในลักษณะที่น่ากังวลครับ สี่. เพื่อใช้ประเมินประสิทธิภาพของงานซ่อมแซมหรือเสริมกำลังโครงสร้าง ว่าสามารถเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนักได้ตามที่ออกแบบไว้หรือไม่ และ ห้า สุดท้ายคือ เมื่อตรวจพบข้อบกพร่องในการก่อสร้าง เช่น ตำแหน่งเหล็กเสริมคลาดเคลื่อน หรือมีข้อสงสัยด้านการออกแบบครับ
ชัดเจนมากค่ะ แล้ววัตถุประสงค์หลักเชิงวิศวกรรมของการทดสอบตามมาตรฐาน ACI 318 คืออะไรคะอาจารย์
วัตถุประสงค์หลักมี สอง ประการที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ครับ หนึ่ง. ด้านความปลอดภัย safety คือโครงสร้างต้องสามารถรับน้ำหนักบรรทุกตามที่ออกแบบไว้ได้อย่างปลอดภัย โดยมีอัตราส่วนความปลอดภัย หรือ factor of safety ที่เพียงพอต่อการวิบัติครับ สอง. ด้านการใช้งาน คือภายใต้น้ำหนักบรรทุกใช้งาน โครงสร้างต้องมีพฤติกรรมที่ยอมรับได้ โดยเฉพาะค่าการแอ่นตัวหรือ deflection และความกว้างของรอยร้าว หรือ crack width ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานกำหนดครับ ซึ่งมาตรฐานหลักที่ใช้อ้างอิงก็คือ ACI สามหนึ่งแปด-เก้า Chapter ยี่สิบเจ็ด แล้วมาตรฐานที่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมคือ ACI สี่สามเจ็ด-สอง-สิบสาม ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ทีนี้เรามาเข้าสู่ส่วนที่ซับซ้อนที่สุดกันดีกว่าค่ะ คือขั้นตอนการทดสอบโดยเฉพาะการคำนวณขนาดน้ำหนักทดสอบ Test Load Magnitude เรามีหลักการอย่างไรคะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ก่อนอื่นต้องมีการวิเคราะห์โครงสร้างเบื้องต้น เพื่อประเมินการแอ่นตัว และยืนยันว่าโครงสร้างปลอดภัยพอที่จะทดสอบได้ จากนั้นเราจะคำนวณน้ำหนักทดสอบรวม หรือ total load test หรือที่เราเรียกว่า U ตามข้อกำหนดของ ACI สามหนึ่งแปด-เก้า ซึ่งจะเลือกใช้ค่าที่รุนแรงที่สุดจาก สาม กรณีครับ ในกรณีทั่วไป สูตรจะพิจารณาจากผลรวมของน้ำหนักบรรทุกคงที่ หรือ D และน้ำหนักบรรทุกจร หรือ Live Load ที่คูณด้วยตัวคูณต่างๆ เช่น การนำ D มาคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วบวกกับ L ที่คูณด้วย หนึ่งจุดห้า เป็นต้นครับ สำหรับสมการและตัวคูณของทั้ง สาม กรณีอย่างละเอียด วิศวกรทุกท่านสามารถเปิดดูในเอกสารที่อาจารย์แนบมาให้ควบคู่กันไปได้เลยนะครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน รบกวนอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างการคำนวณจากในเอกสารประกอบได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สำหรับผู้ฟังเปิดดูหัวข้อ ตัวอย่างการคำนวณน้ำหนักทดสอบในเอกสารประกอบนะครับ สมมุติต้องการทดสอบพื้นคอนกรีตหนา ยี่สิบ เซน ซึ่งมี Superimposed Dead Load หนึ่งจุดสอง เค พี เอ และ Live Load สี่ เค พี เอ หนึ่ง ขั้นตอนแรกเราจะคำนวณน้ำหนักตัวเองของพื้น หรือ D self weight ก่อนครับ โดยการเอาความหนาของพื้นคือ ศูนย์จุดสอง เมตร มาคูณกับ unit weight ของคอนกรีตคือ ยี่สิบสี่ กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ที่ สี่จุดแปด เค พี เอ ครับ สอง จากนั้นนำไปรวมกับ Superimposed Dead Load อีก หนึ่งจุดสอง เค พี เอ ทำให้ได้น้ำหนักบรรทุกทั้งหมด หรือ D เท่ากับ หกจุดศูนย์ เค พี เอ ครับ สาม เราจะนำค่า D และ L ไปแทนในสูตรเพื่อหาน้ำหนักทดสอบรวม หรือ U จากกรณีที่ให้ผลรุนแรงที่สุด จะได้ว่า U เท่ากับ สิบสองจุดเก้า เค พี เอ ครับ สี่ ดังนั้นน้ำหนักที่ต้องเพิ่มจริง Apply Load บนโครงสร้าง ก็คือ U ลบด้วยน้ำหนักบรรทุกคงที่ทั้งหมดที่มีอยู่แล้วก็คือ สิบสองจุดเก้า ลบด้วย หกจุดศูนย์ จะได้เท่ากับ หกจุดเก้า เค พี เอ ครับ
เข้าใจกระบวนการคำนวณแล้วค่ะ แล้วในภาคสนามหลังจากวางน้ำหนัก หกจุดเก้า เค พี เอ แล้วเราต้องทำอะไรต่อบ้างคะ
เราจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการทดสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ twenty-four hour test ครับ เราจะแบ่งน้ำหนัก หกจุดเก้า เค พี เอ ออกเป็นอย่างน้อย สี่ ส่วนเท่าๆกัน แล้วทยอยเพิ่มทีละส่วน เมื่อให้ภาระครบแล้วจะคงน้ำหนักนั้นไว้เป็นเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อสิ้นสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะบันทึกค่าการแอ่นตัวมากที่สุด หรือ Delta Max จากนั้นทยอยนำน้ำหนักทดสอบออกทั้งหมด แล้วรอต่อไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อบันทึกค่าการแอ่นตัวค้างเติม หรือ Delta R ครับ
และสุดท้ายเราจะตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่านจากอะไร อยากได้เกณฑ์การยอมรับผลที่ชัดเจนตามมาตรฐาน เอ ซี ไอ เลยค่ะ
เกณฑ์การยอมรับผลตาม เอ ซี ไอ สามหนึ่งแปด เก้า ข้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าจุดสาม กำหนดว่าโครงสร้างจะผ่านหากเป็นไปตามเงื่อนไขต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ต้องผ่านเสมอคือการตรวจสอบด้วยสายตา ต้องไม่ปรากฏหลักฐานของการวิบัติ เช่น การแตกร้าวแบบเฉือน หรือคอนกรีตหรือล่อนครับ และต้องผ่านเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งระหว่างข้อ สอง หรือข้อ สาม ดูรายละเอียดในตารางเกณฑ์การยอมรับผลการทดสอบในเอกสารนะครับ เกณฑ์ข้อที่ สอง นะครับ คือการคืนตัวเขาจะดูว่าค่าการแอ่นตัวค้างเติมหรือ Delta R ต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าการแอ่นตัวมากที่สุด หรือ Delta Max ครับ เกณฑ์นี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญว่าโครงสร้างยังคงมีพฤติกรรมอยู่ในช่วงยืดหยุ่น หรือ elastic behavior และยังไม่มีการเสียหายถาวรเกิดขึ้นกับวัสดุครับ และเกณฑ์ข้อที่ สาม คือการแอ่นตัวมากที่สุด ในกรณีที่ไม่ผ่านเกณฑ์ข้อที่ สอง ถ้าการแอ่นตัวมากที่สุดหรือ Delta Max จะต้องไม่เกินค่าที่คำนวณได้จากสูตร ก็คือเอาความยาวช่วง ยกกำลังสอง แล้วหารด้วย สองหมื่น เท่าของความหนาองค์อาคารครับ
สมมุติจากตัวอย่างการทดสอบพื้นรายการในเอกสาร ที่วัดค่า Delta Max ได้ สิบแปด มิลลิเมตร และ Delta R ได้ สี่ มิลลิเมตร เราจะวิเคราะห์ผลอย่างไรคะ
เราไปตรวจสอบตามเกณฑ์เลยครับ ดูที่หัวข้อ วิเคราะห์ผลตามเกณฑ์นะครับ หนึ่ง สมมุติว่าการตรวจสอบโดยสายตาผ่านนะครับ เรามาดูเกณฑ์ข้อที่ สอง คือการคืนตัวโดยนำ Delta R มาหารด้วย Delta Max คือเอา สี่จุดศูนย์ มาหารด้วย สิบแปดจุดศูนย์ ได้ผลลัพธ์คือ ศูนย์จุดสองสองสอง ครับ เนื่องจาก ศูนย์จุดสองสองสอง นั้นน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดคือ ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นโครงสร้างนี้ผ่านเกณฑ์การคืนตัวครับ สรุปได้ว่าโครงสร้างนี้ผ่านการทดสอบตามเกณฑ์ของ ACIสามหนึ่งแปด และถือว่ามีความปลอดภัยในการรับน้ำหนักตามที่ออกแบบไว้ครับ
วันนี้ได้ความรู้เชิงลึกแบบครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ ทั้งหลักการที่มาของสูตรแล้วก็การวิเคราะห์ผล ขอบคุณอาจารย์เติ้ลมากค่ะ
ยินดีเสมอครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับวิศวกรทุกท่าน ในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงนะครับ